Siriraj แห่งนี้
เป็นโอกาสดีอย่างยิ่งครับที่วันนี้ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์นายแพทย์หม่อมราชวงศ์พัชรีสารชุมพล ซึ่งท่านเป็นศิษย์เก่าแพทย์ Siriraj รุ่น ห้าสิบหก ได้กรุณาพูดในวาระสำคัญ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี สมเด็จพระบรมราชชนก และ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี โรงเรียนแพทย์ Siriraj
ผมเองก็มีความ รู้ที่เกี่ยวกับพระองค์ท่านเนี่ยน้อยเพราะว่าผมก็ ตอนท่านจากพวกเราไปผมอายุแค่สองขวบ แต่ผม ก็ได้ศึกษาอะไรต่างๆมา รู้สึกว่า โรงเรียนแพทย์ของเราเนี่ย จะไม่มาอยู่ตรงเนี้ยไม่เป็นอย่างเงี้ยถ้าปราศจากท่าน ซึ่งว่าบุญคุณที่ท่านได้ ให้ไว้กับ โรงพยาบาล Siriraj หรือว่าคณะแพทยศาสตร์ที่ที่นั้น มันมากมายเสียเหลือเกิน ท่านได้ เท่าที่ผมทราบในวัยแรก แรกๆของท่าน ท่านที่ศึกษาวิชาการทหารเรืออยู่ในประเทศเยอรมนี แต่ตอนหลังท่านได้ ภายหลังจากเขามาทำงานใน กระทรวงทหารเรือสมัยนั้นก็เรียกอย่างนั้น สักพักท่านก็คง ไม่ทราบว่ามีอะไรที่โดนพระทัยท่าน ที่ให้ไป ศึกษาที่ประเทศอเมริกา เกี่ยวกับการแพทย์ ซึ่งอันนี้เนี่ย เป็นเพราะโดยน้ำพระทัยซึ่ง ภาษาอังกฤษก็เรียกว่าโนโบ ท่านได้ ทุ่มเททุกอย่าง หลังจากที่ได้ศึกษาเสร็จ กลับมาเมืองไทยแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าทางราชการก็ไม่มีใครกล้า รับท่านเอาไว้ เพราะเกรงว่า อะไรล่ะก็จะไม่กล้าไปสั่งอะไรท่าน ท่านก็เลยไป ทำงานที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่โรงพยาบาลแมคคอมิก หมอชื่อหมอคอดผมจำไม่ได้แน่ อยู่นาน เป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้จากได้ด่วนจากพวกเราไป แต่อย่างนั้นก็ตามท่านได้ กระทำ สิ่งที่มีประโยชน์มาอันมหาศาลเลย ต่อ Siriraj ก็คือว่าท่านได้เป็นผู้เอา มูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ เข้ามาช่วย ทำให้ ระดับ ความสามารถของโรงพยาบาลเพิ่มขึ้น ดีขึ้น มิฉะนั้นแล้วก็คงจะยังยังคง อยู่กับที่ซะมาก อันความจริงแล้วเนี่ย คนเราจะดีขึ้นได้หรือจะเจริญได้เนี่ย เราต้องเปลี่ยน ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็อยู่ที่เดิม ป่านนี้เรายังอยู่ในถ้ำเลย ใช่ไหมแต่นี้การเปลี่ยนไม่จำเป็นจะต้องดีขึ้น การเปลี่ยน ไปในทางเลวก็ได้ มันอยู่ที่สติปัญญาของคน ทีนี้ เมื่อท่านทำให้ มูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์เข้ามาช่วยแล้วเมื่อครบ กำหนดตอนนั้นท่านก็คงไม่อยู่แล้ว ผมผมไม่มีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ทางด้านนี้ ต้องขอออกตัวก่อนอย่างนี้นี่ผมพูดมาตอนต้นอะ ว่าเราจะเจริญได้ดีขึ้นได้นี่เราต้องเปลี่ยน เปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนกลับไปอยู่ที่เก่า เหมือนกับเราออกมาจากถ้ำแล้วกลับไปอยู่ในถ้ำใหม่อย่างนี้ก็เป็นการเปลี่ยนเหมือนกันแต่มันไม่ได้เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นผมสังเกตเห็นว่าการแพทย์เนี่ย การแพทย์ แพทย์ไทยอะที่ไม่รู้อะเนี่ยผมถือเป็นการกลับอยู่ที่เก่า เป็นการเปลี่ยนถอยหลัง ไปเสียเวลาทำไม ทำไมไม่ช่วยกันทำให้ แพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยให้มันดีขึ้นอีก ดีขึ้นอีก ผมได้มีโอกาส ได้รู้จักกับ professor คนหนึ่งซึ่งเคยเข้ามาช่วยเรา ที่ Siriraj ท่านชื่อ professor คาร์ล บัคแมน เป็น professor อยู่ที่ University of Pennsylvania เมื่อตอนผมไป ก็ได้ได้ได้ไปหาท่านได้ได้รู้จักกับท่านด้วย Professor บัคแมนเนี่ยเคยเป็นครูของอาจารย์หมอชัชวาลโอสถานนท์อะไรพวกนี้เรามีบุญที่ ได้มีท่านมาช่วย แต่บุญเราไม่มากพอท่านด่วนจากเราไปเถอะ จากไปแต่พระชนยังไม่สี่สิบรู้สึกว่างั้น ผมก็ดีใจ ที่โรงพยาบาล Siriraj ได้สำนึกในพระ มหากรุณาธิคุณ ได้สร้าง พระบรมรูปไว้ ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ สร้างขึ้นสมัยที่ผมยังอยู่ เป็นนักเรียนแพทย์ที่ Siriraj ตอนผมข้ามไปใหม่ๆยังไม่มี
ทราบจากการอ่านหนังสือครับว่า สมเด็จพระบรมราชชนกมีพระประสงค์ ให้แพทย์ไทย มีความสามัคคี ให้เปรียบเสมือนว่า แพทย์เราเนี่ยอยู่ในสถาบันแพทย์เดียวกัน ความสามัคคี ของของแพทย์เราหรือว่าของคนไทยเราเนี่ยอาจารย์มีความเห็นยังไง
เรื่องความสามัคคีเนี่ย ผมว่า มัน ทำให้เกิดขึ้นเนี่ยลำบาก ถ้า ระดับของคน ต่างๆมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น ความต้องการก็ดี ผลประโยชน์ก็ดี ในสายตาของคนเหล่านั้นมันไม่เหมือนกัน ถ้าเขาไม่ใช่เป็นคนซึ่ง มองเห็นส่วนรวมเป็นใหญ่ มันก็ไม่มีหรอกความสามัคคีจริงๆคุณจะเห็นได้ว่าทุกประเทศในโลกเนี่ย มันแตกความสามัคคีกันมาแล้วทั้งนั้นเลย มิฉะนั้นแล้วมันก็ไม่มีไม่มีการเปลี่ยนรัฐบาล ไม่มีการเปลี่ยนการระบอบการปกครอง ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะในยุโรปในแอฟริกาเอเชีย อเมริกา ลำบาก แต่ถ้าพูดถึงความสามัคคีในแง่ ที่พอจะเป็นไปได้นั้นนะ ผมคิดว่าการศึกษานี่แหละ จะเป็นตัวทำให้ คนได้มีความสามัคคีขึ้นมาได้ เมื่อมีการศึกษาแล้วเนี่ย มันก็พอจะมองเห็นว่าการแตกสามัคคีนี่มันก็จะทำให้ บ้านเมือง ทรุดทรามทรุดโทรมลง โดยโดยเหตุผลเยอะแยะเลย
ช่วยบอก แพทย์เราอย่างไร ช่วยแสดงความเป็นห่วงใยอะไรบ้างของแพทย์ในร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี่เนี่ย ยาวนานมาก
ผมก็ไม่ไม่ได้มีบุญวาสนาที่จะ ถึงขนาดที่จะไปบอกให้คนเขาสามัคคีกันได้ อันหนึ่งแน่ๆเลยที่ทำให้คนแตกสามัคคีกันเนี่ย คือความอิจฉาริษยา การอิจฉากันแล้วเนี่ยมันมันมันไม่สามัคคีกันอะ การ อ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย ก็จะช่วยทำให้ ความสามัคคีมีได้ผมเชื่อว่า ถ้าเผื่อ เรามี อาชวะ ผมไม่แน่ใจผมคิดว่าแปลว่าความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เรามีชาวนะ คือเรามี เบรนมีคิดเป็น เรามีขันติ ความอดกลั้น แล้วเรามีโสรัจจะ คือความอ่อนน้อมถ่อมตน อย่างนี้แล้วก็ บวกกับการปราศจากความริษยาเนี่ย พบว่าความสามัคคีเกิดขึ้นได้ แต่ที่จะทำให้ถึงจุดนั้นได้นี่มันยาก
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน อาจจะมีแพทย์ต่างประเทศเข้ามา ประกอบวิชาชีพในประเทศไทยมากขึ้นอะไรเงี้ยอาจารย์มีอะไรจะ บอกแพทย์น้องๆเราลูกๆหลานๆเราเนี่ย
ผมคิดว่า แพทย์ในสังคมซึ่งเจริญสุดๆอย่างใน อเมริกาอังกฤษ ที่คำว่าเจริญในที่นี้ผมหมายถึงทางด้านวัตถุนะ <coughs> อยู่แล้วเนี่ย เขาคงไม่อยากจะมา practice ใน สังคมซึ่งยังด้อยกว่าเขาอยู่ ใช่ไหม มีแต่คนซึ่ง practice ในสังคมซึ่งด้อยกว่าเรา อยากจะได้มา practice อยู่ในสังคม ที่สูงกว่าของเขาคือ ที่เราเป็นของเราเนี่ย เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันจะลำบาก มันต้องดูให้ดีๆการ ควบคุม การประกอบโรคศิลปะเนี่ย ต้อง ให้มันเที่ยงธรรม แล้วก็ ให้มัน เป็นชนิดเป็นไปได้ไม่ใช่ว่า เขียนเลิศหรูแล้วทำไม่ได้
ครับ
ไอ้ homecoming ไอ้คืนสู่เหย้าเนี่ย ต่างประเทศเขาก็ทำกันมาก็อยากจะไปพบเพื่อนเก่า ครูเก่า เป็นลักษณะนั้นแต่โดยมากก็มันก็จะไปขีดจำกัดอยู่ที่วัย ถ้ามันก็วัยเขางอมากแล้วมาไม่ไหวหรอก แบบมาไม่ไหวจริงๆมัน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 ต้องกำลังดีอ่ะ ก็คนแล้วมันก็มันก็เหมือนกับเคยอยู่บ้านนี้มา เราก็อยากกลับไปเยี่ยมบ้านบาง ใช่ไหม หรือว่า คนที่ไปตั้งรกรากอยู่ต่างประเทศ ก็อยากจะกลับไปเยี่ยมบ้านเราบ้าง ก็มันก็เป็นธรรมดา ผมเองก็เป็นคนซึ่ง ไม่มีความสามารถในการที่จะชักจูงใจคนจริงๆแล้ว ก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในการที่จะให้เขามาร่วมสนุกสนานอะไรกันเนี่ยเพราะอย่างรุ่นเดียวกันเนี่ย ก็ จากกันไปก็เยอะแล้ว นะเลยเป็น เป็นแต่เพียงรุ่นเดียวกันเท่านั้นเองแต่ไม่ได้มีความสนิทสนม ทางจิตใจ กัน นะตั้งแต่สมัยโน้นไม่ได้สนิทกัน เพราะนั้นมันในเมื่อมันไม่ได้สนิทกันนี่ไปพูดกันเขาคงไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระ mahidol องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย